สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อองฟองกับน้องอองลีจะมาเล่นโยนบอลกันนะคะ
เราจะมาเล่นโยนลูกบอลนะว่าใครจะรับได้ประมาณสักสิบครั้งพอนะ ดูซิอองลีจะรับได้ไหมแต่ว่าบอลหนักนะลูก
อ่ะอันนี้จะเป็นคะแนนนะอันนี้จะเป็นคะแนนของพี่อองฟองนี่จะเป็นคะแนนของลีค่ะ
โอเค อ่ะอองลียืน อองลีรับลูกบอลของพี่อองฟองให้ได้นะ
อ่ะยืนงั้น
อองลียืนตรงนี้ครับ เส้นนะขีดให้น้องด้วย อ่าหนึ่งอ่ะโยนลีรับนะ ว้าว
ลีได้หนึ่งคะแนน
อันนี้ได้หนึ่งคะแนน อ่ะโยนไป ไม่ได้คะแนนบอก
ไม่ได้แพ้
ไม่ได้คะแนนไงก็ไม่ยังไม่ได้แพ้ที อ่ะครั้งที่สองแล้วนะ เอาลียืนขึ้นถอยอีกครับ ถอยอีก ถอย
ให้เหยียบตรงเส้น
ลีรับ โอ้โห พี่ฟองโยนดีอ่ะ ลีได้สองแต้ม
ได้ไหมอะ ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะให้น้องอองลีกับพี่อองฟองโยนลูกบอลเข้าตะกร้าว่าใคร ใครจะโยนเข้า ได้คะแนนเยอะที่สุดให้โยนประมาณคนละห้าครั้ง ถ้าเกิดโยนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลให้ อ่า โอ้ครั้งที่หนึ่งพี่อองฟองก่อนคนแรก ให้พี่อองฟองโยนก่อนโอเค อ่า พี่ฟองอาโยนเอาให้ลีโยนเลยเหรอ โอ้เกือบเลย ว้าวหนึ่งอ้าวไม่ได้พี่ฟองได้หนึ่งแต้มค่ะ ครบห้าแล้วพี่อองลีเอาไปครับไปโยน อ่ะโยนให้เข้าเลย เล็งดีๆ โอ้
กิน
โอเค
และเมื่อกี้มีชนะแสดงว่าได้กินสองคน
ใช่ได้กินทั้งสองคนรอบแรกอองลีโยนรับลูกบอลได้ โอ้โห นู่นไปนู่นเลย โอ้ แรงดีมาก อ่ะพี่ฟองรับ โอ้โห โอ้ สุดยอด นี่รางวัลของเรามาแล้ว กลมเหมือนลูกบอลเลย ให้ทายอะไรนะ
น่าจะเป็นขนม
อ่ะพี่ฟองแกะเลย
น้องของเราต้องกิน
ไอ้เลย
หนูไม่ได้กินเลยอ่ะ
อะไร
ไม่ได้กิน
หมุนดิลูกหมุน โอ้หล่นแล้วเหมือนกันไหมดูสิเอามาดูสิ นี่เลยมาเทียบกันดู ไหนดู วางเลย โอ้อันนี้ของอะไร ของกิน อันนี้อะไร
ของจริง
ของของจริงของเล่น อันนี้คือลูกบอลเป็นของเล่น
อันนี้ของดีครับ
อันนี้ของกินแบ่งคนละสองลูกนี่คือรางวัล เล่นลูกบอล ใครชนะเมื่อกี้เสมอรอบแรกอองลีชนะ
แล้วรอบนี้
รับลูกบอลชนะ รอบนี้พี่องฟองโยนเข้าตะกร้าพี่องฟองชนะก็ได้คนละสองลูก อ่ะ อองลีล้างมือเลยใช่ไหมลูก ให้พี่ฟองแกะให้ก่อนพี่ฟองแกะให้น้อง
แกะไม่ได้อะ แม่ล้างมือตรงนั้นแล้วอ่ะ
อ๋อ มาของน้องดีมาแม่แกะให้
อุ้ยแกะได้
มันจะหล่นใส่ดินไง
เอาละ
เดี๋ยวจะไม่ได้กินอะ
ไม่กินหอมมากทุกคน
ให้พี่ฟองกินโชว์เป็นยังไง ข้างในเป็นไง มีไส้ไหมไหนดู อ๋อ เป็นไส้สีเขียว เป็นเหมือนเยลลี่ อร่อยไหมลูก เป็นรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวปี๊ด
เปรี้ยวเหรอ เอานี้ได้เหรอ เอานี้หล่นใส่ดินไม่ได้กินนะ
แม่แกะให้หน่อยองค์นี้ไม่ได้
เอาอังลีกินโชว์เลย พี่ฟองเป็นไงรสชาติพี่ฟองเปรี้ยวใช่ไหมลูก อุ้ยมือมือมันเลอะทรายไหมลี
ของเรเป็นสีอะไร สีเขียว
เออ สีเขียวเหมือนกัน สีเขียวเหมือนกัน อร่อยไหมอังลี
แม่ไม่มีอีกแล้วเหรอ
จะถือ มีแค่นี้ มีในโลตัสมี กินแค่นี้พอแล้วกินเยอะไม่ดีครับ
เปรี้ยวปี๊ดเลยอะ
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเหมือนแบบกินมะม่วงเลยไหมรสชาติ
เปรี้ยวยิ่งกว่ามะม่วงอ่ะเหมือนกินเลมอน
เหรอ แล้วเห็นกินหมดเลยอร่อยเหรอ
อร่อยมาก
จริงเหรอ
หนูชอบเปรี้ยวๆ
เหรอมันสดชื่นเหรอ
มาแกะหน่อย
เดี๋ยวดิ ถือไว้ก่อน เดี๋ยวรอให้น้องกินเสร็จก่อน โอเคหมดแล้ว เอาเปลือกใส่ในนี้ครับ เอาใส่ในนี้ เดี๋ยวเพิ่งแกะก่อน
ว่านี่น่าจะเป็นสีแดง
อองลีพอแล้วเหรอ อองลีเก็บไว้กินเหรอ โอเค อองลีไม่กิน อันนี้พี่ฟองกิน
มันรสชาติเหมือนแมคเมโล่
เหรอ อันนี้กินได้ไหม
ได้กินทีเดียวยางแตกตุ้ม ฟันหลุดเลย เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
พริกหรือเปล่า
พริก
ปลูกพริกในฟัน ดู เดี๋ยวนะ ไหนดูก่อน โอ้เป็นไส้แบบ
ทุกคนนี่ อันนี้ไส้เปรี้ยวนะเดี๋ยวพี่ลอง
เป็นเปรี้ยวๆใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่จะลองกินให้หมดเลย
แล้วด้านสีขาวๆนิ่มไหม น้องลีครับ อันสีขาวๆนิ่มไหม อืม ปี๊ด
เอางี้เคยกินลูกกระดาอันนั้นอ่ะที่เมื่อก่อนเลยอ่ะ
ครับ เหรอ
กินลูกกระดาเมื่อก่อนเลยอ่ะ
สูตรสีขาวเป็นน้ำตาลหวานหวาน
เอางี้เห็นลูกกระดาอันใหญ่
ครับ นั่งลงสิลูกนั่งลง
มีสีดำมีสีนู่นนี่นั่นด้วย
ถามพี่ฟองอร่อยไหมกินหมดเลยเหรอเมื่อกี้ โอ้โห ระวังติดคอนะ นี่ อ๋อ ข้างในมันเป็นสีขาว เป็นเยลลี่ เป็นแล้วก็มีไส้ เป็นไส้อะไรลูก ไส้แบบ
ใส่แบบ
ชาเขียว
ไม่ใช่ชาเขียว เป็นเหมือนไส้เปรี้ยวๆอ่ะ แล้วก็มันเป็นรูปลูกบอล เพราะว่าเป็นเปลือกข้างนอกเป็นลูกบอลเฉยๆ แต่ขนมข้างในไม่ใช่ลูกบอล
แม่ รสแอปเปิลแม่รสแอปเปิล
รสแอปเปิ้ลเหรอ เออ รสแอปเปิ้ลจะเปรี้ยว ใช่ใช่อองลีเก็บไว้กินเหรอ ไม่กินเลยใช่ไหมอองลีกินอันนี้สิ นี่ กินอันนี้ไหม อันนี้กินไหม นี่ก็ลูกบอลเหมือนกันนะลี
แต่มันไม่มีเปลือกแกะ
อ่า ให้อองลีกินอันนี้ก่อนสิ อ่ะ <laughs> กินไหม กินได้ไหม มันกินได้ไหม มันนั่งได้ มันนั่งได้ โอ้ไปละ มันนั่งได้ เออ นั่งได้ เห็นไหม ลูกบอลมันก็มีประโยชน์ เตะเสร็จนั่งได้ด้วย
น้ำไหลลงทะเล เอาอีกก็ไหลลงทะเลด้วย
นี่เลยกล่องของเรา
มีหัวทิ่มเลย
เออ เดี๋ยวเก็บ แล้วเก็บอันนี้ไปทิ้งขยะด้วย
หัว
โอเค อร่อยไหม ขนมลูกบอลกับ ขนมกินได้รูปลูกบอลกับอะไรคะ ลูกบอลของเล่นที่กินไม่ได้ แต่มีประโยชน์เหมือนกันไหม
นี่
ลูกบอลนี่มีประโยชน์ไหม
นี่
เล่นเพื่ออะไรลูก ความสนุกสนานเพลิดเพลินและสุขภาพแข็งแรง แล้วขนมนี้ล่ะ
แล้วก็นั่งลงไปด้วย ไม่มี
มีประโยชน์ไหม
ไม่มีเลย
เพื่อให้เรารสชาติอร่อยไงลูก เวลาเรากินของหวานกินอะไรอ่ะ เราจะมีความสุขกับการกิน
เวลาเรากินยาเราก็กินเข้าไป
เอ่อแต่เรากินพอประมาณมันก็มันก็มีประโยชน์ลูก ก็คือ ช่วยผ่อนคลายเราเหมือนเราถ้าเราได้กินของอร่อย มันก็ทำให้เราอารมณ์ดี ขนมอย่างเงี้ย เออ นั่นเห็นไหมมีประโยชน์ <laughs>
กระบวนของจริงห้ามกินไม่ได้นะคะทุกคน
เล่นได้
เป็นได้
อันนี้กินก็ต้องระวังไหมลูกขนมเนี่ย
แล้วคอ
ติดคอต้องระวังนะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง เรากินแล้วเราวิ่งไปด้วยอาจจะติดคอได้
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องน้องอองลีกับพี่อองฟองนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย